คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ค่ะดิฉันพิณ ศรีดุรงคธรรมค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะรายการที่จะพาทุกท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังค่ะได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะวันนี้ก็นั่งอยู่กับพี่พิณ ศรีดุรงคธรรมละนะคะเลขานุการกรมค่ะวันนี้ต้องมีอะไรดีๆมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่ากิจกรรมดีๆที่เราทำเพื่อพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดนะคะ
อืม ค่ะ
ทุกท่านก็ทราบว่าตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยก็มีผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบนะคะจากมาตรการที่สบคออกมาว่าอาจจะต้องปิดที่นู่นปิดที่นี่อยู่บ้านเนี่ยก็
อืม อืม
หลายภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ทางกระทรวงโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็มีดำริว่าให้กระทรวงเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะโดยเป็นโครงการบัวแก้วปันน้ำใจสู้ภัยโควิด
โควิดโอ้
วัตถุประสงค์ก็คือ การที่เราไปจัดจัดจ้างร้านอาหารรายย่อยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยให้เขาทำอาหาร
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาไปบริจาคกับชุมชนที่ได้รับผลกระทบ หรือกับโรงพยาบาลสนามให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อืม ค่ะ
ที่มีน้ำใจมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ทางกรมของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนาศูนย์ราชการนะคะ ในปัจจุบันก็มีกรมการกงสุลที่อยู่อาคารเดียวกัน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีภารกิจในการฝึกอบรมด้านการทูตด้านการต่างประเทศให้กับข้าราชการนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ชวนมาร่วมเพื่อให้การมอบของเนี่ยมีผลกระทบมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
โดยทางกรมก็มีการว่าจ้างร้านอาหารรายย่อยในศูนย์ราชการ แล้วก็ในบริเวณ ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยที่เป็นร้านค้ารายย่อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำอาหารกล่อง กรมการกงสุลก็เช่นกันนะคะ
อืม
ก็เราก็รวบรวมอาหารกล่องได้ สี่ร้อยห้าสิบ กล่องพร้อมน้ำดื่มนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็ ทางสถาบันเทววงศ์ก็ช่วยสนับสนุนรถเข็นรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีผู้สนับสนุนจากภายนอก เราก็มีรถวีลแชร์ สามคันนะคะ
อือฮึ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยที่น่าดีใจก็คือภาครัฐไม่ได้ทำคนเดียว
อ้อ
เราก็มีการไปชักชวนภาคเอกชนเข้ามาร่วมนะคะ
เรามีหน่วยงานอื่นด้วย ค่ะ
เป็นภาครัฐภาคเอกชนร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท ซี พี ออล
อืม
บริจาคเบเกอรี่มา หนึ่งพัน ชิ้นพร้อมกับน้ำดื่มจำนวนหลักพันขวดนะคะพร้อมกับบริษัทวัปป้า
โอ้ ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ ก็ได้บริจาคทิชชู่เปียก ซึ่งเป็นทิชชู่ที่ ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะมา สี่ร้อย
อืม
กล่อง
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ร่วมกันไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัม เนื่องจากว่าอยู่ในบริเวณ
ถนน
หลักสี่เหมือนกันนะคะ โรงพยาบาลบุษราคัมซึ่งปัจจุบันรองรับผู้ป่วยกว่า สามพัน คน
โอ้
นะคะ เมื่อโดยที่เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ทางท่านทางท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ทางท่านอธิบดีกรมการกงสุลและผู้อำนวยการสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการ
ค่ะ
ก็ได้ไปส่งมอบสิ่งของเหล่านี้ให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมค่ะ
ค่ะ ก็ผู้อำนวยการก็คือท่านผู้ช่วยปลัดนะคะ
ท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะนายแพทย์กิตติศักดิ์อักษรวงศ์ค่ะ
ค่ะก็รับมอบ
ซึ่งท่านก็เป็นผู้รับมอบเนาะ
รับมอบค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนี้รู้สึกว่าพอหลังจากที่ได้มีพิธีรับมอบเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็กรุณาพาพวกเราไปดูกับพื้นที่ที่เป็นห้องปฏิบัติการห้องควบคุมการทำงานนะคะ
ไปชม ค่ะ เป็นการไปชมการทำงานเบื้องหลัง เบื้องหลังของแพทย์พยาบาล
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัดมาร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลพี่น้องประชาชนผ่านทางระบบเทเลเมดิคอล
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ โห เข้าไปเห็นวิธีการทำงานแล้วดูแบบ
ค่ะ
ทุกคนยุ่งวุ่นวายกันไปหมดเลย แล้วก็แบบพร้อมที่จะทำงานร่วมกันน่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะพอ
ทุกคนก็เต็มที่ในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่พวกเรามีมอบให้กับทางโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ ให้กับ ใช่ก็คือเน้นเน้นผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ทำงานในด่านหน้า
อื
นะคะในการดูแลประชาชน
ม ค่ะ โอ้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราเพิ่งทำไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาอย่างที่คุณพินได้ได้เล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
เราก็เข้าไปที่โรงพยาบาลสนามของบุษราคัมนะคะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พูดนี้เหมือนกับครั้งนี้เราจับมือกับสามหน่วยงานใหญ่เลยเนาะในการทำงานร่วมกัน
ใน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของที่เรามอบให้ก็เลยเหมือนค่อนข้างที่จะแบบ
เป็นจำนวนเยอะ
เป็นจำนวนเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้เป็นการทำงานเฉพาะในส่วนของกรมเราเนี่ยค่ะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะที่เราไปปันน้ำใจให้กับชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลพวกนี้ค่ะ
ถ้าถ้านับกิจกรรมที่ไปทำที่โรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยเป็นครั้งที่สี่เพราะก่อนหน้านั้นสองวันเนี่ยทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็ได้นำข้าวกล่องนะคะ
อืม ค่ะ
ไปหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องไปมอบให้กับ
อืม
เจ้าหน้าที่สปสช
ดัน ค่ะ
ซึ่งทางสปสชเนี่ยได้ออกหน่วยให้การตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุกที่ศูนย์ราชการเพราะฉะนั้นอยู่ในอาคารเดียวกันเราก็เอาไปให้แต่ไม่ใช่ว่าสปสชหน่วยงานเดียวนะคะสปสชเนี่ยทำงานร่วมกับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเข้ามาช่วยดูแลความเรียบร้อยทำงานกันเป็นทีมเขาเรียกว่าทีมร่วมปฏิบัติงานนะคะหน่วยร่วมปฏิบัติงานฉะนั้นอาหารของเราหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องเนี่ยเราก็เอามาจากร้านค้ารายย่อยภายในบริเวณเขตหลักสี่นี่แหละค่ะแล้วก็เอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่สปสชค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะตอนนั้น คุณพินเป็นพี่พินเป็นคนไปมอบเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปพร้อมกับ
กับท่านผอ.
ผอ.
สายันนะคะแล้วก็น้องๆในสำนักงานเลขานุการกรม
สายันค่ะ อืมโหอันนี้อันนี้เป็นครั้งที่สามที่เราทำใช่ไหมคะและและก่อนหน้านั้นก็ทราบว่ามีอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ครั้งที่หนึ่งเราไปมอบ จัดถุงยางชีพนะคะ
อ๋อใช่จำได้
จัดถุงยางชีพไปมอบให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบที่ต้องกักตัวหรือตกงานในเขตหลักสี่หน่วยไปมอบให้กับท่านผู้อำนวยการเขตหลักสี่แล้วก็มีชุมชนสิบเอ็ดแห่งมารับไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้เราเรามีคลิป
แล้วก็ เรามีคลิปเรามีคลิป
เผื่อท่านผู้ชมอาจจะจำไม่ได้ลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะงั้นเราลองไปติดตามรับชมกันเลยไหมคะว่าตอนที่เราไปทำครั้งที่หนึ่งนั้นนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีผู้นำชุมชนมารับมอบกับเราด้วยนะคะ
ลืมไปแล้ว ค่ะ ค่ะ นะ ค่ะ ใช่แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองใน TICA เนี่ยก็เป็นผู้ที่บรรจุถุงเองคือทุกคนมีร่วมแรงและก็นอกจากเงินแล้วเรายังร่วมแรงร่วมใจด้วยนะคะจะได้เห็นภาพ
อืม ค่ะ โอเค งั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะก็มีความยินดีที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรม TICA ปันน้ำใจนะคะโดยจัดถุงยังชีพเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะรวมทั้งเจลล้างมือแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยต่างๆนานาด้วยนะคะทั้งนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจจากเจ้าหน้าที่ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนได้แก่ ไทยเบฟ โลตัส แล้วก็โอสถสภาที่มาร่วมมอบให้กับผอ.เขตหลักสี่ในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายจิตอาสาทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุนนะครับสิ่งของต่างๆนะครับที่ช่วยเหลือชาวชุมชนในพื้นที่เขตหลักสี่ซึ่งหลายชุมชนนะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อโควิดในครั้งนี้สิ่งของต่างเหล่านี้นะครับจะได้ไปช่วยเหลือชาวชุมชนได้อย่างทั่วถึงครับผม
ต้องขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ นำสิ่งของต่างๆนะครับมามอบให้กับลูกบ้านนะครับกับชุมชนของเรานะครับทางคณะกรรมการก็จะดำเนินการนะครับ นำสิ่งของต่างๆนะครับไปมอบให้กับผู้ที่ต้องกักตัวนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานเขตหลักสี่นะครับที่เป็นแม่งานในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการที่เราเข้าไปทำในเรื่องของจิตอาสา TICA ปันน้ำใจครั้งที่หนึ่งให้กับชุมชนหลักสี่นะคะค่ะนอกจากนี้เราให้ถุงยังชีพแล้วให้
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอาหารแล้วเนี่ย
อาหารกล่องอาหารพร้อมรับประทาน
ค่ะในครั้งที่หนึ่งทราบว่าเรามีหนังสือให้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะคือทางกรมความร่วมมือเนี่ยดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับประเทศเพื่อนบ้านด้านสาธารณสุขนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
เรามีแผนงานป้องกันโรคโควิดกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็สนับสนุนให้กรมควบคุมโรคจัดพิมพ์หนังสือเป็นหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะ
อืม ค่ะ
ความให้ความรู้เกี่ยวกับโควิดแล้วเราก็สนับสนุนการแปลเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านทั้งสามภาษานะคะ
อืม ค่ะก็มีภาษาอะไรบ้างคะ
เราก็ มีมีภาษาไทยแน่นอนแล้วก็มีภาษาลาวภาษาเมียนมาแล้วก็ภาษากัมพูชานะคะ
ลาว โอ้ ค่ะ
เราก็เอาไปแจกให้เด็กๆในชุมชนด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ในที่เขตหลักสี่ค่ะ
ค่ะอันนี้นี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะทราบว่าหนังสือหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าอยากจะพิมพ์มาอ่านเนี่ยเราก็บรรจุอยู่ในเว็บไซต์ของ TICA นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ให้ค่ะว่าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ
เว็บไซต์ ค่ะ
TICA ยังไงบ้างนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเก็บเอาเป็นภาษาอะไรเอามาอ่านมีทั้งกัมพูชาทั้งลาวแล้วก็เมียนมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมียนมา ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่ว่าเผื่อใครมีอาจจะมีแรงงานอยู่ทำงานอยู่ที่บ้านก็จะได้ไปดาวน์โหลดมาได้เนาะถ้าเป็นภาษาพม่าก็หยิบเป็นไฟล์ให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นครั้งที่หนึ่งที่เราทำแล้วครั้งที่สองที่เราไปทำค่ะ
ค่ะ ครั้งที่สองก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าเรามีโครงการร่วมกับกรมควบคุมโรคนะคะในการพัฒนา
ค่ะ
สาธารณสุขชายแดน โดยเป้าหมายของเราก็คือประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้เขามีความรู้ในการป้องกันตัวเองเพราะโรคติดต่อพวกนี้มันก็ข้ามแดนไปมาทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันเขาติดเราก็ติดนะคะมันเป็นความเสี่ยงนะคะฉะนั้น
อืม อืม ใช่
เรามีโครงการกับกรมควบคุมโรคในการที่จะไปอบรมอาสาสมัครแรงงานข้ามชาตินะคะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเพื่อให้เขาเนี่ยไปให้ความรู้กับชุมชนของเขาเองนะที่มาทำงานในประเทศไทยเพื่อที่จะป้องกันตัวเองได้ถูกต้องและปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราก็นำเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาในกรมและก็นอกกรมเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งไปจัดซื้อนมผง
อืม ค่ะ ค่ะ อื
เพื่อให้กับลูกหลานของแรงงานข้ามชาติเหล่านี้ซึ่งก็ได้รับผลกระทบเพราะว่า
ม ค่ะ
ต้องโรงงานถูกปิดตัวไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติแล้วก็มีลูกหลานที่ยังเล็กอยู่ซึ่งต้องการอาหารที่มีประโยชน์มีวิตามินเพราะฉะนั้นเราก็สนับสนุนนมผงให้กับทางกรมควบคุมโรคและมหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนำไปมอบให้กับลูกหลานแรงงานต่างชาติที่ทำงานในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ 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 รอด โอ้โหฟังดูแล้วนี่ก็แทบจะครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงแรงงานข้ามชาติผู้ป่วยเราก็ทำแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ คือเรามีความโชคดีนะคะว่ากรมเราทำงานที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็จะมีพันธมิตรนอกจากที่จะเป็นคนไทยด้วยกันเองแล้วเนี่ยผู้เหมือนเหมือนเหมือนประชาชนที่รับผลกระทบในครั้งแรกนะคะก็เป็นแรงงานข้ามชาติที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยแล้วก็
โอ้ อื ม ค่ะ
ช่วยในการมีส่วนในการพัฒนาช่วยประเทศไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในด่านหน้า
อืม
นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ช่วยตรวจคัดกรองและครั้งที่สี่เนี่ยก็จะเป็นพวกหมอพยาบาลจริงๆที่ให้การรักษาคนไข้เพราะฉะนั้นสี่ครั้งนี้จริงๆกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต่างกันไปเลยนะคะ
ค่ะ แต่ ใช่แล้วก็แต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ยังมีพันธมิตรที่ควงคู่กันมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งมาเลยเนาะอย่างเช่นบริษัท
ใช่ ค่ะ
ซี พี โอ
ค่ะ
อันนั้นก็ร่วมมือกับเราใช่
ในเครือซีพีใช่ค่ะก็โชคดีที่ ซี พี ก็ให้การสนับสนุนอย่างเรา
ค่ะ
เรามาดีแล้วก็นอกจาก ซี พี ก็มีบริษัทเอกชนท่านอื่นนะคะ
ค่ะอย่าง
ที่ให้การสนับสนุน
โอสถสภาเนาะคราวที่แล้วโอสถสภาก็มาแล้วก็
ค่ะ โอสถสภา แล้วก็
ในในแง่ของเอ่อบริษัทโลตัส ค่ะ
โลตัสนะคะ
โลตัสที่ก็เอามาสนับสนุน
แล้วก็เบียร์ช้างครั้งแรกมีเบียร์ช้างด้วยสนับสนุนน้ำดื่ม
ค่ะ ค่ะก็คือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดเบียร์ช้างค่ะก็แต่ละบริษัทก็ไม่ใช่ว่าภาครัฐทำอย่างเดียวมันก็จะเป็นการบูรณาการร่วมแรงร่วมใจกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างจริงจังเลยนะคะค่ะแล้วก้าวย่างต่อไปคิดว่าคงจะไม่ใช่ครั้งที่สี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายสำหรับพี่พินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ คงยังไม่ใช่เพราะเราดูดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเรายังต้องอยู่กับโรคโควิดไปอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เเราก็จะหา กิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็พันธมิตรเราก็ยังอยู่เคียงข้างเราอยู่ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็น
ยังอยู่เคียงข้างอยู่ใช่ค่ะ
ซี พี โอ ไม่ว่าจะเป็นไทยเบเวอเรจอะไรต่างๆนานา
ค่ะภาคเอกชนต่างๆ
ค่ะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ครั้งที่เราทำมาเนี่ยก็จะได้สะท้อนเห็นว่าบทบาทกระทรวงการต่างประเทศเราไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ภารกิจในต่างประเทศในประเทศไทยเราก็ยังทำไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือเพื่อการพัฒนาหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ยังมีการทำงานร่วมกับคนไทยรวมทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันนะคะก็นอกจากนี้เนี่ยก็อย่างที่พวกเราจำได้ชอบมีสโลแกนว่ากระทรวงการต่างประเทศดูแลคนทุกแห่งหน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม เราดูแล
เราดูแล
แล้วก็ค่ะ
นอกจากนี้นี่เป็นการสะท้อนจริงๆเนาะว่าเราก็ดูแลกันทุกแห่งหนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเราหลากหลายมากจริงๆอย่างที่พี่พินได้ได้พูดในในตอนต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คำพูดอีกอันหนึ่งที่มักจะเห็นคือคนไทยไม่ทิ้งกัน
อ่า
ในยามเดือดร้อนนะคะเราก็ช่วยเหลือกันเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่พินมีอะไรจะพูดกับทาง
ค่ะ
สปอนเซอร์หลักของเราไหมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนนะคะที่เข้าเอ่อก็มาร่วมกับเราทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของกรมทุกท่านทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังในการจัดหา
ค่ะ อืม
สิ่งของบริจาคต่างๆนะคะการแพ็คการจัดหาการนำส่งก็ได้น้องๆในกรมเนี่ยมาช่วยเหลือกันทำงานเป็นทีมนะคะก็ผลงานก็ออกมาดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอ้ทุกเขาเรียกว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ทุกๆคนก็มีส่วนร่วมจริงๆอย่างครั้งที่หนึ่งเราก็เห็นภาพเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ว่าทุกคนก็มาช่วยจัด
ช่วยกันจัด ของขวัญจัดอะไรต่างๆนานารวมทั้งแพ็คของส่งไปที่สำนักงานเขตหลักสี่ก็เป็นแรงงานของน้องๆเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ส่วนครั้งที่สองก็เรื่องนมจัดสถานอะไรต่างๆนานา
ก็มี จัดสถานที่ไปจัดซื้อจัดหานะคะแล้วก็นำส่ง
ค่ะ ครั้งครั้งที่สามที่ไปซื้อข้าวโอ้โหก็
ค่ะ ก็ต้องให้ทันเวลาเพราะว่า
<laughs> ใช่
ต้องให้ทันในมื้อที่เขาที่ที่เจ้าหน้าที่พักเที่ยง
อืมใช่
รับประทานอาหารเลยนะคะ
และที่สำคัญกลิ่นอาหารก็แบบโอ้ยหอม <laughs> คือเข้าไปยืนดูแล้วแบบโอ้ยท้องร้องหิวเลยอะไรเงี้ยส่วนครั้งที่สี่ก็สัมภาระของต่างๆจาก
ก็อร่อย <laughs> อืม ค่ะ
กรมศูนย์ราชการของเราก็ต้องวิ่งไปที่เขต
ไปที่ใช่
โรงพยาบาลสนามเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจในการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
เสียดายว่าเนื่องจากว่าเกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดปริมาณคนเนาะถ้าไม่งั้นก็จะมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนเลยที่อยากจะเข้าไป
ใช่
ร่วมแสดงน้ำใจร่วม
ใช่
ส่งพลังใจให้กับบุคลากรด่านหน้านะคะค่ะ
ค่ะ นะใช่ค่ะ
วันนี้ก็ TICA พัฒนาทั่วโลกก็พาทุกท่านค่ะมารับทราบกิจกรรมกิจกรรมดีๆเนาะเขาเรียกว่ากิจกรรมของ
ค่ะ
TICA ปันน้ำใจหรือว่าเราเรียกว่าเป็นโครงการบัวแก้ว
ตอนนี้เป็นบัวแก้วปันน้ำใจสู้ภัยโควิด
ค่ะอย่างนี้แสดงว่าทุกๆกระทรวงทุกๆกรมที่อยู่ในกระทรวงก็ต้องทำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทั้งกระทรวงการต่างประเทศที่อยู่ถนนศรีอยุธยาก็นำอาหารไปบริจาคให้กับชุมชนที่อยู่ในเขตราชเทวีซึ่งเป็นเขตที่กระทรวงการต่างประเทศตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะ
อื ม ค่ะอ๋อเผอิญเราอยู่ที่หลักสี่
เราแต่เราจะอยู่ที่หลักสี่เราก็จะเน้นในพื้นที่ที่เราตั้งอยู่ค่ะ
เราก็ต้อง อืม แต่ละที่ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน คนไทยเราไม่ทิ้งกันแล้วจริงๆนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้TICA พัฒนาทั่วโลกก็ต้องขอบคุณพี่พินมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ค่ะ
แล้วก็มาเล่าถึงกิจกรรมดีๆของทาง TICA เราอะนะคะค่ะ
ใช่แล้วถ้ามีอีกก็คราวหน้าก็จะมาเล่าให้ท่านฟังฟังอีกนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะงั้นวันนี้TICA พัฒนาทั่วโลกเวลาคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะ หรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะ แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะ วันนี้นะคะดิฉันยุวดีเมฆสุวิทย์ค่ะ
ค่ะดิฉันพิณ ศรีดุรงคธรรม
ค่ะ เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล